ที่มีน้องเขาเสียบเขาอุดกาวด้านในนะครับก็มีฟุบฟับนิดนึงนะครับ ตัวนี้ห้ามเชื่อมนะครับเติมน้ำยาแล้ว ก็ต้องใช้ครีมย้ำเอาหรือว่าใส่สอน ไปเลยนะครับเพราะเป็น A900 ติดไฟนะครับ แต่ช่างแมวจะเทสลองใส่ทั้ง 3CA ดูนะครับว่า
A600 เลย
เดี๋ยว ตัวนี้ต้องเป่าร้อนๆนิดนึงนะครับ เมื่อกี้มันมีอากาศด้านในนะครับ ช่างแมวก็ลืมหักท่อก่อนเมื่อกี้ ลืมไปว่า น้องเขาติดกาวช่องฟิตไว้นะครับแล้วก็ไปเสียบปลั๊ก แช่ลองนะครับว่า ใช้ได้ไหม โอเคครับ น่าจะโอเคแล้ว ติดกัน โอเคก็ ซับน้ำนะครับ ให้แน่นนะครับ ให้เย็นนะครับให้เย็น นี่ครับ โอเคครับ ร้อนอยู่นะครับให้เย็นกัน ซับน้ำเพื่อให้เย็น ได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เปิดอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคต่อไปก็จะมาด้านบนกี่นาทีแล้ว
1 นาที 45
อ๋อ1 นาทีเองอ่ะเร็วมากเลย ตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องเป่าเอากาวออกกันนะครับ ดี น้องมาเทสนะครับ ติดกาวอยู่ เดี๋ยว
แหลกมา
ช่วงนี้ก็จะเอานี่กันใช้
แต่ถ้าผมถ่ายอยู่มั้ง
ช็อคนะครับช็อคเชื่อมเดี๋ยวนี้ อุปกรณ์เชื่อมมากัน ไหนนะ เชื่อมบนรูนะครับเดี๋ยว เฮ้ยหยุดภาพก่อนก็ได้ไม่ต้อง ลืมไป เป็นต้อง ปรับให้เล็กๆนะครับเดี๋ยว เนี่ยช็อค ต้องเอานี่ออกก่อนปัญหาคือรอย ที่เขาทำรั่วเดิมนะครับ กาวครับเอากาวก่อน จะมีปัญหานะครับ กาวอะไรไม่รู้อุดไว้อยู่ กาวอีพ็อกซี่แล้วมั้ง ค่อยทา รอยรั่วที่แท้จริงนะครับเนี่ย เดี๋ยวงานจะเข้าช่างอีกนะครับ อ๋อนี่ไงรอยทิ่มตรงนี้ รอยแซะนี่เป็นรูอยู่ ตรงนี้นะครับ เป่าให้ร้อนกันนะครับ กาวป้ายเราจะช็อกป้ายจะไม่อยู่ อีเนียมรุ่นใหม่บางเนี่ย กดไปครับถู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  โอเค น่าจะโอเคแล้วนะ
แค่เนี้ย
โอ้ยเป็นหลุมเข้าไปอีกเนี่ย ไม่ได้นะ ต้องอีกหน่อยแล้วกันอาจจะไหม้นิดนึง ลึกนะครับลึก ต้องถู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 อีกรอบนะครับ เป็นหลุมนะครับ หลุมลึกนะครับ ถูสองรอบสามรอบแล้วกัน
โอ้ยน่าจะอยู่
โอ้ย เป็นรูหน่อยหนึ่งป่ะ
อือฮึ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เป็นรูหน่อยหนึ่งนะครับ ถูอีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้ยร้อนร้อน โอเคน่าจะอยู่แล้วมั้ง
เป็นโลอีก
ไม่เป็นไรอยู่แล้วอยู่แล้วล่ะอยู่แล้วล่ะขนาดนั้น3
โล เหรอ
รอบแล้ว นะครับก็เตรียม ผ้าเช็ดรอยนะครับรอยที่ อาจจะเลอะจะดำ ตรงนี้เป็นรูอยู่นะ ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวรู้
มันเป็นรูเล็กๆนะครับเดี๋ยว เหมือนจะไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นรูๆอยู่นะเดี๋ยว ไม่ได้ต้องป้ายใหม่อีกทีนะครับ เหมือนเป็นรูครับ ไม่น่าจะได้ เป็นรูเล็กๆลึกๆนะครับเดี๋ยว เอาใหม่อีกรอบดีกว่า เอาชัวร์ๆนะเดี๋ยวรอบลำบาก เป็นรูอยู่นี่ใช่ป่ะ
อืม
เป็นรูนิดนึงนะครับ
บอกแล้วไม่เชื่อ
เอาชัวร์ๆเนี่ย งั้นต้องทำงานหลายรอบ เอาอีกแล้ว เล็กๆนะครับ ต้องยอมนะครับ กาวไหม้ก็ต้องยอมนะครับ นี่เป็นหลุมเล็กๆนะ อยู่ไหม เป็นรูๆนะครับเดี๋ยวอีกรอบนึงนะ หน่อยเดียวเองนะ โอเคไม่อยู่แล้วมั้ง
ไม่ได้เปิดไอ้นั่นไว้อะความร้อนมันเอ็นท่อป่ะ น่าจะเปิดไอ้รูนั่นไว้อะ
อะไรก็เปิดตรงข้างล่างไง
ยังเปิดแล้วเหรอ ไม่ใช่มันเปิดแล้วมันใส่ไอ้นั่นตุกไปแล้วไม่เหรอ
มีใส่ ยังไม่ใส่สอนเลย โอเค น่าจะไม่รั่วแล้วละ ลองดูอีกทีกัน มันเป็นแค่หลุมเฉย ไม่น่ามีรู หลายรอบแล้วพอแล้ว หนาวนะครับ เช็ดนะครับ เช็ดรอบๆยังเลอะอยู่ กาวไหม้นิดนึง เช็ดบนล่างนะครับให้ ความร้อนนี่มากเกินไป มันต้องเป่าร้อนเพราะว่ามันติดกาวเดิมมาอยู่นะครับก็เลย จะมีปัญหา ไม่งั้นจะเห็นแค่สีเขียว หน่อยเดียว โอเค มันอุ่นอยู่นะครับเดี๋ยว ซับให้เย็นๆนิดนึง ประมาณนี้ ต่อไปก็จะลอง เช็ครอยรั่วดูนะครับรอยรั่วดูว่าที่เรา ป้ายช็อคเนี่ยช็อคอุดรูรั่วนี่ครับ จะได้หรือยังนะครับ ปลั๊กไฟ มีปลั๊กพ่วงไหมครับ เดี๋ยวขอยืมปลั๊กพ่วงก่อน สายพ่วงนะครับสามตาครับ ครับสายพ่วงนะครับ โยงมาเลยครับ ข้างหลังตู้เย็นนั่นนะครับ
เสียบเลยได้ครับ
เสียบเลยครับเสียบเลยครับ ใส่ต้องใส่สอน ใส่สอนเลยนะครับ สอนมานี่สอนมานี่ ใส่สอนเติมน้ำยาครับ ใส่สอนไว้เลยนะครับ โอ้ร้อน จับไอ้กาวป้ายมันจะร้อนนะครับ โอเค ไปก็ ใส่เกโลนะครับด้านโลสีน้ำเงินนะครับ เข้าที่ท่อ ดูดน้ำยานะครับท่อดูดเข้า สวิตช์น้ำยานั่นเอง สีเหลือง แล้วก็สีแดงเอาไกลๆหน่อยก็ได้อ้ามห่างๆเราจะเห็นใกล้ไป ตัวนี้ ปึ๊บ ส่วนสีเหลืองก็จะใส่ ผ่าไปนี้ ใส่ถังน้ำยาไว้เลยนะครับ ใส่ไว้ก่อน ไม่ได้ใส่ไว้ก่อนนะครับ เปิด แรงดัน ทั้งโลทั้งไฮนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวใช้ปลั๊กคีบ ตัวคอมก็เอาไว้ก่อน ทำงานอยู่ไม่ว่างนะครับ ตัวนี้ช่างแมวก็จะใช้ปลั๊กคีบก่อนพอดีไอ้สาย ที่ใช้ประจำ อยู่ที่รถนะครับ แรงดันก่อนโล แล้วก็ออกท่อไฮนะครับเนี่ย ท่อไฮตัวนี้ โอเค จบก่อน อัดอากาศดูก่อนนะครับ อัดแรงลมนะครับ เข้าไม่เยอะนะครับ นี่ครับ หน่อยอัดประมาณ40นะครับชัดไหมนะกดตรงกลางเลยนี่
กล้องไม่ค่อยดี
พอได้ก็เอาแหละ อัดไม่น่าเกิน60นะครับ พอเห็นแล้วกัน เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะใช้แทนกันได้ไหม ช้าช้าช้าเวลานั้นมันจะแหลก60แล้วนะครับ ชักปลั๊กโล โอเค ปิดเกจโลเลยนะครับ
นี่ดูดออกใช่ไหม
อัดเข้า โอเคคราวนี้ก็จะเช็ครอยรั่วนะครับรอยรั่ว สองมานี้ ใส่ น้ำยาสไลด์น้ำยาล้างจานนะครับ ตีเป็นฟองหน่อย เช็คด้านหน้านะครับด้านหน้า มาโอ้โหไม่ได้ ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้นะครับเป็นรูอยู่ไม่ได้เลย นะฮะปรากฏว่า ไอ้ที่เราว่าเป็นรูมีผลนะครับ มันดูดน้ำเข้าไปแทน ทำไมเป็นงั้น ปรากฏว่าดูดเข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวจะต้องปล่อยตรงนี้ออกกันครับ อันนี้ มีแรงดูดเข้านะครับ ไม่ได้ต้องปล่อยออกครับ สูตรต้องเชื่อมใหม่นะครับเชื่อมใหม่ ลมออกเพราะว่าเชื่อมไม่ได้นะครับ ปรากฏว่าเป็น ไอ้รูที่เราคิดไว้ว่าจะอยู่มันไม่อยู่นะครับ เป็นรูหน่อยนึงนะครับหน่อยเดียวเอง ไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ กดแล้วกดอีกก็ไม่ได้ จุดแก๊สใหม่ เดี๋ยวนะครับป้ายใหม่หยุดภาพก่อน โอเคครับ ลองใหม่อีกรอบนะครับมีปัญหา นิดเดียวเองนะครับตรงนี้ตรงกลาง ไม่ได้จริง ลองใหม่นะครับ หมุนๆเลยนะครับ
ลงมาเหมือนเดิม ต้องแปะไปเลยเปล่า
จมไปเหมือนเดิมนะครับจ้ะ เป็นหลุมเลิกว่ะ พยายามอุดแล้วนะครับ ไปด้านนู้นแล้วกัน เอ๊ะมันเป็นสุญญากาศมุดลงไปเลย ไม่เป็นอย่างนั้นเอง เป็นเหมือนโดนดูดลงไป ได้ไหมเนี่ย เป็นรูอีกแล้วนะครับไม่ได้ครับ เป็นรูเล็กๆนะครับ ลองเป่านิดๆแล้วป้ายกัน ไม่ร้อนมาก เราจะอุดรูนะครับ หายเป็นหลุมยัง เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเป็นหลุมลงไปจะไม่อยู่
มันแห้ง ให้มันแห้งไวๆเป็น ต้องให้มันแห้งไวๆด้วย
เดี๋ยวอาร์มเตรียมผ้าชุบน้ำเลย ป้ายเองผ้าชุบน้ำมาเลย ต้องให้เย็นเร็วๆแล้ว
อืม
เอานะ
อ่า
สุดท้ายนะเป็นหลุมนิดๆนะครับ เดี๋ยว
อืม
อ๋อผ้าป้ายเลย ออกผ้าออก พอผ้าออก อยู่ไหมเนี่ย
ลองดูอีกทีนะ
นี่เป็น
อีกทีนึงทีนึง
อย่างนี้ลองเอาผ้าป้ายไปข้างล่างเอาชุบน้ำแล้วแปะไปข้างล่าง ให้มันเย็นด้านล่าง มันเย็นด้านล่างไหม
เอาก่อน
ป้ายไปเลย
แก๊สมือ
ได้ไหมเนี่ย
ได้แล้วได้เคียง เอาก่อนนะ
เอาลองกัน ดำปีแล้วครับเนี่ยรอบนี้
17แล้วนะ
เจสต็อปกันเนี่ย